วันนี้ผมเข้าสวนมา จะพาเพื่อนๆไปดูนี่ครับดอกของ มะคาเดเมียครับ ไปดูกันชัดๆครับผม นี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหม มันเป็นดอกนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะในกล้อง นี่ ดอกมะคาเดเมียติดแล้วครับตัวนี้ เป็นปีแรกครับหลังจากผมเฝ้ารอมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะผมปลูกปีห้าเจ็ดครับ เป็นปีที่ผมออกจากงาน โรงพยาบาลบ้านผมเนาะ ผมก็ปลูกเลยครับปลูก ไว้แล้วก็ผมไป นี่ผจญภัยอยู่ที่โน่นที่นี่มาตอนนี้นับสิบปีแล้วครับ ก็เป็นปีแรกนะที่ ดอกมะคาเดเมียมันออกนี่ตัวนี้อีกนี่ครับ นี่ นี่เป็นดอก มดเยอะครับ แถวนี้ ปีแรกนี่ดอกมะคาเดเมียมันคงจะไม่ออกเยอะเท่าไหร่ครับ นี่ ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นดอกนะครับ นี่ติดกิ่ง ปีแรกนี่คงจะติดไม่เท่าไหร่ครับ แต่หลังจาก นี่ ปีหน้าเนาะเป็นปีที่สองที่ออกดอก เป็นต้นไปมันก็จะเริ่มติดมากขึ้นมากขึ้นจน ผลผลิตมันเยอะพอสมควรครับ เขาบอกว่า ประมาณกี่ปีนะ ประมาณ ยี่สิบปีมันจะได้ประมาณเป็นสิบกิโลนะมั้ง ผมก็ รอเฝ้ารอมันไปเรื่อยๆครับ มะคาเดเมียเนี่ยผม เก็บไปกินก่อน <coughs> ถ้ามัน มีปริมาณเยอะค่อยขายออกครับ ส่วนของผมนี่คือปลูกไว้หลากหลายครับผม เรา ต้องกินก่อน เราไม่ใช่ว่า จะเอาไปขายอะไรอย่างเดียวนะ ดูอันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวชี้ไม่อยู่ มันต้องเอาไม้ชี้ ตรงนี้นะครับก็มี กล้วยนี่ครับหอมทองอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ เรามีกล้วย เรามีมะคาเดเมีย เรามีโกโก้ครับนี่ผลโกโก้ โกโก้นี่มีเยอะครับแต่ผมไม่ได้ ว่างทำครับ process มันเยอะยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะ ใช้ผลผลิตอะไรจริงจังครับ โกโก้เราก็มี อันนี้ก็ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ ตอนแรกว่า มันคงไม่ติดผลแล้วนะเพราะว่า มันอยู่ในที่ร่มเนาะแต่ผมก็ตัด กิ่งมัน ปรากฏว่าตอนนี้มันออกดอกครับ เพราะมันจะออกดอกก็ออกดอกเฉย เอออย่างนี้ ถ้าได้กินมาก็โอเค ใช้ได้อะอย่างนี้นะ ได้ผลผลิตมาทีละอย่างทีละอย่างครับผม ตอนนี้ก็ทุเรียนตัวนี้ สองปีครึ่ง ถ้าเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยครบสามปีครับ ต้นนี้สูงเอวผมอยู่เนี่ย เอวผมสูงประมาณร้อยเซนนะ เนี่ย โตช้าๆครับ เป็นเกษตรอินทรีย์เนาะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ เราปล่อยให้เขาโตอย่างช้าๆเราไม่ได้ เร่งอาหารอะไรให้เขาครับ ให้เขาสร้างความแข็งแกร่งของในตัวเขาเอง แล้ววันหน้าเขาจะออกผลผลิตเมื่อถึงเวลาที่เขาอยากจะออกครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ดูดูอย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ผมปลูกตอน ปี โดนขัดจังหวะครับเดี๋ยวมาต่อ เอ่อต้นนี้ปลูกตั้งแต่ อันนี้ปลูกรอบสองนะครับหลังจากผมสร้างสวนมาครึ่งหนึ่งละ ตัวนี้ก็ ประมาณ ห้าปีที่แล้วครับ ผมปลูก ตัวนี้เป็นต้นเล็กๆแต่ตอนนี้มา มันโตขึ้นจนเนี่ยครับ พุ่มใหญ่มากแล้ว แล้วก็มันก็ติดผลให้ครับเนี่ย ตัวเนี้ยติดผลเล็กๆผมไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรเนาะผมจำไม่ได้ แต่ผมรู้ว่าของทุกอย่างที่ผม ฝังลงดินนะปลูกลงดินมันต้องอร่อยแน่นอน ถ้ามันมีผลผลิตแล้วก็มันคาดหวังได้ว่ามันต้องอร่อยครับ ผมจะคัดเลือกเฉพาะของอร่อยนะอยู่กับสวนผม นะครับ ไอตัวนี้ก็ปลูกเป็น มะพร้าว เป็นสิบปีเหมือนกันนะแต่ไม่ยอมออกผลเนี่ยไม่ออกจันทร์สักทีผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันโดนเจาะนี่ครับ เจาะเข้าไป แมงด้วงเจาะเข้าไปเกือบตายแล้วนะเนี่ย เพราะนั้นหรือเปล่ามันก็เลยไม่ ไม่สมบูรณ์มันไม่ยอมออก ง่ายๆ ไม่ออกจันทร์ไม่ออกลูกง่ายๆ ตอนนี้ก็รอไปครับ นี่ก็ลิ้นจี่ นี่ ลิ้นจี่นี่ปลูกห้าหกปีที่แล้วสูงเท่านี้ ออกไม่ออกไม่รู้พันธุ์อะไรไม่ทราบ รู้ว่ามันอร่อยก็พอมาปลูก ปลูกแบบธรรมชาติอย่างเดียวได้พันธุ์ใหม่แน่นอน ครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมพา เพื่อนๆมาดูอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มี ผลผลิตออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้ดูเรื่อยๆนะครับ อีกปีสองปีข้างหน้านี่ผมก็โอ้โหมีของขายเพียบแล้วครับ อดทนมาตั้งนานเนาะ ปลูกผลไม้ ทำสวน สารพัดเนี่ย ปลูกผสมผสานครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วผมจะพาเพื่อนๆมาดู ว่าการสร้างธรรมชาติ จนได้ผลผลิตอ่ะ มันเป็นยังไงนะครับ ผมสร้างแต่เด็กเล็กๆจนมันโตออกผลผลิตนะครับ ครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ